بالفتح من تحلى كل محاوى أرمت حلم
เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเรา
أربط خي
ตามที่คนเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นกับตาเองตั้งแต่ต้น
ورد شقف الهيا
และเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นแสดงให้เรารู้
برفيت حلمة
เพราะเหตุนี้
سلمتها
หลังจากที่ข้าพเจ้าสืบเสาะเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียดตั้งแต่แรก
أربط خي مرحبا نيا آه
จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อท่านเทโอฟิลัสที่เคารพยิ่ง
يعرفت
เพื่อให้ท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ
المنحة تيرمي.
ในรัชกาลของเฮโรดกษัตริย์ของ ยูเดีย
اش غادي نديرو هاد
มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยาซึ่งอยู่ในกองเวรอาบียา
الزهر غادي نديرو واش غادي نقاومو؟
ภรรยาของเสคาริยาชื่ออลิซาเบธ
واش ما غنشوفوش الطبيب؟
อยู่ในตระกูลอาโรน ท่านทั้งสองเป็น
راه خصنا وليدنا، خصنا ضروري نشوف.
คนชอบธรรมต่อพระเจ้า
شوفهم طبيب
และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้า
علاش؟
ไม่มีที่ติเลย
واش بغينا شي ولاد؟
แต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตรเพราะว่านางเอลิซาเบธเป็นหมันและท่านทั้งสองก็ชราแล้ว เมื่อเสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิตเข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านเป็นผู้ที่จับได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิตจึงต้องเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเผาเครื่องหอมบูชาส่วนประชาชนอธิษฐานอยู่ข้างนอก
هز يديك أبو مفتاح، اجرد مالحة فين كنتي سارحة في جنان الصالحة.
ในระหว่างที่เผาเครื่องหอมนั้นมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เสคาริยายืนอยู่ที่ข้างขวาแท่นเผาเครื่องหอมนั้นเมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัวแต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่า เสคาริยาเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้วนางเอลิซาเบธภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชายท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอห์นท่านจะมีความยินดีและเปรมปรีและคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมาเพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นหมักและเหล้าเลย และเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขาเขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดชของเอลียา ให้พ่อกลับคืนดีกับลูกและให้คนดื้อด้านกลับได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เศคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้าจะรู้แน่ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าชราและภรรยาก็อายุมากแล้ว ทูตสวรรค์องค์นั้นจึงตอบว่าเราคือกาเบรียล ซึ่งยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และพระองค์ทรงใช้ให้มาพูดกับท่านและนำข่าวดีนี้มาแจ้งนี่แน่เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเราที่จะสำเร็จตามกำหนดท่านจะเป็นใบ้ พูดไม่ได้จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น คนทั้งหลายที่คอยเสคาริยาก็ประหลาดใจเพราะท่านอยู่ในพระวิหารนานมาก เมื่อท่านออกมาก็พูดกับพวกเขาไม่ได้ คนทั้งหลายจึงตระหนักว่าท่านได้เห็นนิมิตในพระวิหารท่านเอาแต่ทำบุ้ยใบ้กับพวกเขาและพูดไม่ได้อยู่อย่างนั้น เมื่อหมดเวรของท่านแล้วท่านก็กลับบ้าน ภายหลังนางเอลิซาเบธภรรยาของท่านตั้งครรภ์และอยู่กับบ้านอย่างเงียบๆห้าเดือน
شوف، دير املك في الله، توكل على الله سبحانه وتعالى وما غاديش تخيب.
นางกล่าว ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้าในวันที่พระองค์ทอดพระเนตรเพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้าที่มีอยู่ท่ามกลางคนทั้งปวงจะหมดสิ้นไป เมื่อถึงเดือนที่หกพระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต ให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟซึ่งเป็นคนในเชื้อวงศ์ของดาวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์มาหานางและบอกว่า เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมากจงชื่นชมยินดีเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอมารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร และทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่า มารีเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลยมารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใดทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอเพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่แน่ถึงแม้นางเอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชายบัดนี้นางนั้นที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมันก็มีครรภ์ได้หกเดือนแล้วเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้มารีจึงกล่าวว่านี่แน่ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่านแล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป ในเวลานั้นมารีจึงรีบไปยังเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย แล้วเข้าไปในบ้านของเศคาริยาทักทายปราศัยกับนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของมารี ทารกในครรภ์ของนางก็ดิ้น และนางเอลิซาเบธก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงร้องเสียงดังว่า ในบรรดาสตรีเธอได้รับพรมากและทารกในครรภ์ของเธอก็ได้รับพระพรด้วยทำไมฉันถึงได้รับความโปรดปรานเช่นนี้คือมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของฉันมาหา นี่แน่พอเสียงทักทายของเธอเข้าถึงหูของฉันทารกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความเปรมปรี ความสุขเป็นของสตรีที่เชื่อว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเธอนั้นจะสำเร็จ มารีจึงกล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้า และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันต่ำต้อยของทาสของพระองค์ นี่แน่ตั้งแต่นี้ไฟคนทุกยุคจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก เพราะว่าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงทำการใหญ่เพื่อข้าพเจ้าพระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์ พระเมตตาของพระองค์มีแก่บรรดาผู้เกรงกลัวพระองค์ในทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงสำแดงอานุภาพด้วยพระกรของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งกระจัดกระจายไป พระองค์ทรงถอดเจ้านายออกจากบัลลังก์ และพระองค์ทรงยกผู้น้อยขึ้น พระองค์ทรงให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดี และทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยอิสราเอลข้าทาสของพระองค์ พระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัม และต่อพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ ตามที่พระองค์ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา มารีอาศัยอยู่กับนางอลิซาเบธประมาณสามเดือน แล้วจึงกลับไปยังบ้านของตน